สวัสดีครับ วันนี้ผมกับลูกสาวนะครับ จะพาทุกคนมา ชมสวนมะขามเทศกัน เอาไปเลยน้องเกลเดินนำเลยลูกเดินนำเลยครับ ไปแล้วครับ วันนี้มากับลูกสาวนะครับ เดินนำหน้าดุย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 ไปแล้วครับ เราจะไปดูสวนอัปเดตสวนมะขามเทศกันนะครับ ไปกันเลย
ป้ามาที่ อย่าเดินจ้า
เดินไปเลย มาพร้อมชุดนอนเลยครับลูกสาว <laughs> เดินดุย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 ไปแล้วครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนมะขามเทศแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปอัปเดตกันนะครับว่า
ไปดูกันเลย
ไปดูกันเลย ครับ
มาตรงนี้เลยค่ะ
เอาละครับเจ้าของสวนนำทีมแล้วครับ อันนี้เราจะมาอัปเดตว่า เป็นยังไงนะครับ ดอกออกหรือยังนะครับอันนี้เท่าที่สังเกตดูนะครับ คือดอกชุดแรกเขาเนี่ยติดแล้วนะครับ
อยากกิน
ยังไม่ออกลูกยังไม่ออกนะครับดอกชุดแรกเขาติดแล้วนะครับ เริ่มติดลูกมานะครับแต่ยังไม่เยอะนะครับต้องรอชุด2นะครับ ไปลูกเดินครับเดิน
ตอนนี้จะพาไปจุดแรกเลย
เนี่ยครับ เดินชมกันนะครับ โอเคไปแล้วครับเจ้าของสวน ใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าระวังล้มนะครับ
อย่าเข้าไป
ครับ ถ้าจากตรงนี้นะครับก็จะประมาณตรุษจีนนะครับตรุษจีนเขาจะออกลูกนะครับ ตอนนี้เริ่มติดดอกเริ่มทยอยติดดอกนะครับ จากนั้นก็อีกประมาณ 1-2 เดือนนะครับเราจะสามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ เป็นมะขามเทศพันธุ์ สีชมพูนะครับแล้วก็พันธุ์ เพชรนนไทยนะครับก็ปลูกอยู่ด้วยกัน ครับบนพื้นที่ประมาณ2ไร่กว่าๆนะครับเกือบ3ไร่นะครับ ครับตรงนี้จะสังเกตนะครับ
ป้าลงนะ
ผมเพิ่ง แต่งกิ่งไปเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ
ป้า
แต่แป๊บเดียวนะครับเขาก็จะแตกกิ่งใหม่นะครับมาทางนี้ลูกมาทางนี้ นะครับวันนี้เพิ่งตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไปเสร็จนะครับผมมีการวางระบบน้ำเอาไว้นะครับ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ครับก็ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ
ทำไม
ครับมีข้างล่างก็จะสังเกตนะครับมีต้นผักหวานอยู่นะครับเห็นไหมครับ นะครับ
เห็ดหรือเปล่าเนี่ยป้า
เห็ดลูกเห็ดพิษอย่าไปใกล้ นะครับ นะครับอันนี้ผมให้ดูบริเวณโดยรอบนะครับ เราปลูก ไม่ได้ห่างมากนะครับประมาณ4 คูณ 4 เมตรนะครับโดยประมาณนั้น นะครับแต่เราจะมีการ ตัดแต่งกิ่งทุกปีครับ นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยว ช่วง ตรุษจีนนะครับ ช่วงหลังปีใหม่นะครับผม จะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ดอกชุดแรกเขานะครับเห็นไหมครับ ดอกชุดแรกเขามาแล้วนะครับ
ยูริยา
นะครับ ดอกชุดแรกเข้ามานะครับ
เอ
<laughs> ลูกสาวครับผม ดูทางนู้นลูกไปทางนู้นเห็นไหม นะครับ เห็นดอกเขาไหมครับดอกเริ่มมาแล้วนะครับ FC สวนมะขามเทศน้องเกลนะครับรออีกนิดนึงนะครับ
แล้วมันก็จะออกผลแล้ว
เดี๋ยวมันก็จะออกผลแล้วเจ้าของสวนบอกครับ
มันเริ่มออกดอกแล้ว
ถ้าออกแล้วช่วยอุดหนุนหนูด้วยนะคะบอกเลยลูก เอาไปทางนู้นต่อลูก เดินไปนู่นครับ
น้องๆหรือพี่ๆก็ตามมาได้นะ
น้องๆหรือพี่ๆก็ตามมาได้นะมาอุดหนุนน้องเกลด้วยนะครับ เดินดีๆลูกเดี๋ยวชน
ชนต่อไม้ ใช่ไหม
ไปแล้วครับ นะครับดอก เขา ออกมาแล้วนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับได้กินแน่ๆครับผม ตอนนี้ก็ยังมีเริ่มให้ มีการให้ปุ๋ยนะครับเริ่มให้ปุ๋ย
ตอนนี้เจ้าของสวนก็พามาถึง
นะครับ ไปลูกเดินเดินครับเดิน ครับให้น้ำนะครับผมต้องให้น้ำนะครับช่วงนี้ผมมีระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้ครับ
เปิดอยู่กรุงเทพ
เปิดอยู่กรุงเทพก็ได้ครับ ครับผมก็จะมีระบบน้ำอัตโนมัติของผมนะครับ วันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ผมจะพาน้องเกลมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
บายบาย ตอนนี้ไปดูสวนก่อน
ค่ะ